ผมในฐานะหุ้นส่วนคนหนึ่งของตลาดเนี่ย ยินดีอย่างมากเลยครับ ที่จะได้ร่วมโครงการดีๆแบบนี้
ขอบคุณนะคะ
ผมว่าเรากลับกันเถอะ
เสียไปอ่อนให้พวกมันทำไม
ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็เงียบๆไว้ดีกว่าไอ้ตี
นี่ครับ นี่ครับพี่เอ๋นับดูนะครับ
หมดยังคะ
หมดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ นับกันเนาะ
คุณแพงครับ
ค่ะ
นี่สารวัตรใหญ่ไปไหนครับ
เห็นสารวัตรบอกว่าจะไปหาผู้ใหญ่สำราญนะคะ จะขอความร่วมมือเกี่ยวกับองค์กร ประชาชน
อ๋อ องค์กรประชาชนต่อต้านอาชญากรรมครับ ที่สารวัตรใหญ่มีแนวคิดอยากจะให้ประชาชนเป็นพวกเดียวกับตำรวจ ก็เลยตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเป็นตัวนำครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าประชาชนเป็นหูเป็นตา ระวังภัยให้กัน คนร้ายก็คงทำงานยากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ ผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยสำเร็จเร็วๆอำเภอพระลานของเราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงสักที
หมวดคะ ทานน้ำก่อนไหมคะ จะได้ชื่นใจ
ขอบคุณนะครับ
ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ถ้าไม่รวมที่เสียค่าขนานให้มาเนี่ย เราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่เอ๋
ถ้าไม่รวมนะคะ
ครับ
ก็ 3,218 บาท
ผมว่าเราเอาเงิน 10,000 บาทนี้ไปคืนเขาดีกว่าไหมครับอย่าเอาเงินพวกมันมาเลย
อ้าวทำไมล่ะคะหมวด เงินก็คือเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินพวกไหน แล้วเขาก็ตั้งใจจะทำบุญกับเราเนี่ย เราจะไปขัดศรัทธาเขาทำไมล่ะคะ เงินตั้ง 10,000
แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่พวกมันให้มาเนี่ย มันจะมีแผนการอะไรหรือเปล่า
จะแผนการอะไรก็แล้วแต่เราไม่สนหรอกค่ะเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้
คุณกำแพงว่าไงครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะคืน เราจะให้เหตุผลอะไรนะคะ ในการคืน
เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดไปเลยครับ
ถ้าเกิดว่า เราไม่มีเหตุผลที่ดีพอพูดกันไปอ่ะ ก็บาดหมางกันเปล่าๆนะคะ แล้วอีกอย่าง การที่เขาให้เงินเรามาเยอะขนาดนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่เขาจะทำให้พวกเรา ตกอยู่ในระบบอุปถัมภ์ของเขา
นั่นสิครับ ยิ่งถ้าเราเป็นพวกที่เห็นเงินแล้วตาโตนะครับ พวกมันก็จะใช้เงินซื้อเราได้ คุณกำแพงเนี่ยมองได้ทะลุปุโป่งเลยนะครับ
งั้นตกลงเรารับเงินก้อนนี้ไว้ได้ใช่ไหมคะคุณคำแพง
รับได้ค่ะ แต่ว่า เราต้องให้ความสำคัญเท่าๆกัน กับเงินที่ประชาชนให้มา อย่าไปยกย่องให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ เงินก้อนนี้ คงจะพอซื้อหมวกกันน็อกได้หลายใบ สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะคะ